สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับผมนะครับอาร์ตนะครับจากช่อง ArtBake คลิปนี้นะครับจะชวนทุกคนมาทำขนมปังคลาสสิกตัวหนึ่งนะครับก็คือขนมปังหมูหยองนั่นเอง แต่ว่ารูปร่างลักษณะหน้าตาจะเป็นยังไงนะครับ ก็ ต้องมาติดตามชมกันนะครับ โอเคก่อนจะไปทำนะครับ ก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับ ทีนี้นะครับเรามาดูส่วนผสมในการทำตัวขนมปังหมูหยองกันนะครับ ก็วันนี้เราใช้โถผสมนะครับ อันนี้เป็นแป้งขนมปังนะครับ สัดส่วนเดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้ท้ายคลิปอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นแป้งหัวเชื้อถังจงนะครับ แล้วก็มีเกลือ มียีสต์ มีไข่นะครับ ผมใช้ไข่เบอร์1นะครับ มีเนย แล้วก็น้ำเปล่า ตัวน้ำเปล่าเนี่ยเราสามารถนะครับ ถ้าอยากให้นุ่มก็สามารถ เปลี่ยนเป็นนมทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ อ๋ออีกอันนึงครับผมลืม นะครับ เดี๋ยวขอชั่งตัว นมผงก่อนนะครับ โอเค แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ ในนี้นะครับในโถผสมเนี่ยผมใส่น้ำตาลลงไปแล้วนะครับก็ในนี้จะมีแป้งและน้ำตาล โอเค ทีนี้นะครับเรามาเริ่มทำกันเลยดีกว่า เดี๋ยวผมขอคนนะครับให้ส่วนผสมของน้ำตาลกระจายตัวทั่ว แล้วก็ใส่ยีสต์ฝั่งหนึ่ง นะครับ ใส่เกลือฝั่งหนึ่ง แล้วก็ กบเขานิดนึงของใครของมันนะครับ แล้วก็ให้แต่ละตัวเนี่ยโดนแป้งเคลือบก่อน นะครับ โอเค แล้วก็ใส่นมผง จริงๆนมผงนี้ไม่เกี่ยวกับใครนะครับ ใส่ได้เลย แต่ว่าเวลาก่อนจะใช้เนี่ยก็ค่อยเอามาเตรียม ถ้าเราเตรียมไว้ก่อนแบบโอ้กว่าจะทำประมาณ 10-20 นาทีเนี่ยเวลาเขาโดนลมมากๆเขาอาจจะจับตัวกันเป็นก้อน ไม่โอเค อ่ะทีนี้นะครับเราก็ใส่ส่วนผสมของเหลวลงไปเลย นะครับ ทุกอย่างนะครับยกเว้นเนย ครับ โอเคไข่ไก่ ครับ น้ำผมใส่นะครับ แล้วก็จะเหลือไว้นิดนึงนะครับ เหลือไว้สักหน่อยนึง โอเค อ่ะทีนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูต่อที่เครื่องนะครับ โอเค ตอนนี้นะครับผมใส่ทุกอย่างลงไปในโถผสมแล้วนะครับ ยกเว้นเนยนะครับ เดี๋ยวผมจะนวดด้วยความเร็วต่ำนะครับ ให้ตัวโดนะครับเขาจับตัวกันเป็นก้อนก่อนนะครับ แข็งแรงระดับหนึ่งนะครับ แล้วค่อยเพิ่มสปีดเป็นระดับกลางนะครับโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าส่วนผสมเนี่ยเขาแห้งไปหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ พอส่วนผสมประมาณนี้นะครับ นุ่มมือแล้วผมจะไม่เติมของเหลวเพิ่มแล้วนะครับ ผมจะปรับสปีดนะครับเป็นระดับกลาง นะครับ แล้วก็นวดต่อจนโดเขามีความแข็งแรงและจับตัวกันเป็นก้อนนะครับ พอได้เป็นก้อนเมื่อไหร่นะครับ ค่อยใส่เนยโอเคครับ โอเคครับตอนนี้นะครับจะสังเกตเห็นว่าตัวโดเขาก็ รัดตัวหรือว่าจับตัวกันเป็นก้อนดีแล้วนะครับผมจะใส่เนยลงไปเลยนะครับ มีเพื่อนๆถามกันมานะครับว่าทำไมใส่เนยตอนสุดท้ายนะครับเพราะว่าถ้าเราใส่เนยเนี่ยหรือว่าพวกไขมันก่อนเนี่ยเวลาที่ตัวแป้งโดนะครับเขาจะรวมตัวกับอย่างอื่นเนี่ยจะค่อนข้างยากและใช้เวลานาน พอใช้เวลานานนะครับ เรานวดนานเนี่ยแป้งก็จะร้อนนะครับพอร้อนเนี่ยยีสต์ก็จะทำงานหนักขึ้นทำให้ เขาเกิดการพูฟเร็วขึ้นกินอาหารเร็วขึ้นแล้วก็เหม็นกลิ่นยีสต์นั่นเองนะครับ ส่วนมากเขาจะใส่นะครับหรือว่านิยมใส่ตอนสุดท้าย พอได้ฟิล์มระดับหนึ่งเนาะก็ค่อยใส่ โอเคครับเดี๋ยวเรานวดต่อจนได้ฟิล์มเลยนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรามาลองเช็คฟิล์มกันดูนะครับ โอเคนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคเวลารอยขาดก็เรียบโอเคครับ เดี๋ยวนะครับไปดูต่อที่โต๊ะนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรานะครับจะเอาเขาพักไว้ในนี้นะครับ อันนี้ผมใช้แป้งเวียดนามนะครับ การนวดนี้ผิดกันเลยกับตัวแป้งญี่ปุ่นนะครับ แป้งเวียดนามเนี่ย นวดเฟิร์มตัวช้ากว่าแป้งญี่ปุ่นแบบพอสมควรเลยครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ มาเช็คฟิล์มให้ดูอีกรอบหนึ่ง นะครับ โอเค แตะน้ำสักหน่อยนึงนะครับแล้วก็พับนะครับ พับโด นะครับ โอเค โอเคครับเดี๋ยวผมนะครับก็ปิดฝาแล้วก็พักเขาไว้ประมาณ1ชั่วโมงนะครับ เสร็จแล้วเราก็ค่อยมาตัดแบ่งขึ้นรูปกัน นะครับพักไว้ก่อน1ชั่วโมงครับ ตอนนี้นะครับครบเวลาของตัวขนมปังหมูหยองที่พักเอาไว้แล้วนะครับ ฟูกันเลยทีเดียวโอเคครับเดี๋ยวนะครับเรามาลองเช็คแป้งกันดูนะครับ โอเคครับ แตะลงไปเด้งกลับมาช้าๆจิ้มลงไปโอเคไม่คืนตัวใช้ได้แล้วนะครับก็แซะแล้วเดี๋ยวเทเขาลงบนโต๊ะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะตัดนะครับเป็นก้อนละ120 กรัมนะครับแล้วก็ P shape ทิ้งไว้เป็นทรงกลมนะครับเพราะว่ารูปที่เราจะขึ้นเนี่ยจะเป็นสี่เหลี่ยมแล้วก็โลนะครับใส่ในกล่องเนาะโอเค120 กรัมนะครับ ก็ขึ้นเป็นทรงกลมนะครับ เติมแป้งนิดนึงนะครับ ตัวแป้งนะครับนุ่มมากนะครับเพราะว่าเรามีแป้งหัวเชื้อเนาะมีถังจงมาช่วย นะครับ โอเคประมาณนี้นะครับผมก็จะตั้งพักไว้เลย โอเคนะครับก็ขึ้นรูปไว้ประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วก็คลุมพลาสติกพักไว้นะครับประมาณ 15-20 นาทีเนาะแล้วค่อยมาขึ้นรูปจริงกันนะครับเดี๋ยวขึ้นรูปจริงยังไง เราค่อยมาดูกันนะครับอันนี้เดี๋ยวพักไว้ก่อนครับ โอเคครับ ก็นะครับอันนี้นะครับครบเวลาของตัวขนมปังหมูหยองแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาขึ้นรูปกันนะครับเดี๋ยวผมจะใส่ถาดอันนี้นะครับถาดที่เขาใช้ ทำพวกขนมปังเนยสดนะครับ เนาะก็จะมีฝา ผมจำเบอร์ไม่ได้นะครับว่ามันเป็นเบอร์อะไรไซส์อะไรนะครับแต่ว่าจะเป็นรูปทรงประมาณนี้แล้วก็มีฝาปิดนะครับแบบนี้ นะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าขึ้นรูปไงอีกอันหนึ่งที่ต้องเตรียมนะครับก็คือผมเตรียมตัวนี้ไว้ครับเนยนะครับเนยละลาย เนาะ โอเค เรามาขึ้นรูปกันนะครับ โอเคโรยแป้งบางๆนะครับ โอเค ก็จะแผ่นะครับให้เป็นสี่เหลี่ยม พลิกด้านนะครับก็จัดทรงนะครับให้เขาเป็น สี่เหลี่ยมนะครับผืนผ้าเนาะแล้วก็ทีนี้ผมจะทา เนยละลายนะครับบางๆนะครับจะเหลือหัวท้ายไว้นะครับด้านข้างผมจะทาไปด้วยนะครับ โอเคทาบางๆนะครับใครจะโรยน้ำตาลก็ได้นะครับ เพื่อความ มันและความหวานนะครับโอเคทีนี้ก็ค่อยๆนะครับโรเข้ามา โรเข้ามานะครับ โอเค เก็บ นะครับโอเค แล้วก็นะครับผมจะตัดเป็น6ชิ้นนะครับก็เป็น2 4 6นะครับที่จะมาวาง เนาะ6ชิ้นนะครับ ก็ ลุยเลยนะครับ ตามสไตล์ โอเคประมาณนี้นะครับแล้วก็พลิกด้านขึ้นมาครับวางลงไปเลย นะ โอเคก็ขึ้นรูปแบบนี้นะครับทิ้งไว้ในนี้นะครับปล่อยให้เขาพูฟประมาณ30นาทีนะครับเดี๋ยวเราทำจนเสร็จนะครับแล้วก็จะไปตั้งพักคลุมพลาสติกนะครับไว้ โอเคเดี๋ยวทำให้ดูอีกชิ้นหนึ่งนะครับ โอเคก้อนนี้นะครับ คลุกแป้งนิดนึงนะครับ ให้แป้งเขาเคลือบ โอเค ขนาดก็กะกะเอาก็ได้นะครับ ก็ ตีซะว่าแบ่งให้เขาได้เป็น6ชิ้นก็โอเคละ โอเคแล้วก็ครับทาด้วยเนยละลาย โอเคแล้วก็ผมก็จะนะครับโรเขาเข้ามา เก็บปลายนะครับ คลึงต่อเล็กน้อยนะครับไม่ต้องเยอะ โอเค6ชิ้นนะครับกะเอานะครับ โอเค ครับก็วางเรียงไว้นะครับ โอเคนะครับก็ได้แบบนี้นะครับ ก็อันนี้นะครับผมขึ้นรูปไว้เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวจะคลุมพลาสติกแล้วก็พักไว้ 30-40 นาทีนะครับก็ อย่างที่บอกนะครับก็เดี๋ยวผ่านไปสักแป๊บนึงก็วอร์มเตาอบไฟ190นะครับโอเคครับแต่อันนี้พักไว้ก่อนนะครับ โอเคครับตอนนี้ตัว ขนมปังหมูหยองในถาดผมนะครับก็ครบเวลาแล้วนะครับเวลาเราเช็คเนาะเราสามารถเอามือแตะนี่ก็ได้ครับแตะนมนิดๆนะครับ จิ้มเข้าไปนะครับเขาก็จะมีแรงเด้งกลับมาเบาๆนะครับ ถ้าอย่างเงี้ย อีกนิดนึงก็ได้ครับ เนาะให้อีกสัก5นาทีก็ได้ นะครับแต่ว่า ผมนะครับผมจะอบเลย จะพูดเพื่อใช่ไหมครับ โอเค ก็เด้งๆแบบนี้ได้ละโอเคครับ เดี๋ยวเราจะทาไข่นะครับแล้วก็เข้าอบ เนาะสุดท้ายนะครับก็แต่งหน้า โอเคครับ ลืมบอกไปนะครับอัตราส่วนของไข่นะครับไข่แดง1ฟองกับนมจืด1ช้อนโต๊ะนะครับ เดี๋ยวผมจะอบนะครับแบบนี้เลยนะครับไฟที่ใช้อบ นะครับก็ไฟ190องศาครับอบ10ถึง12นาทีนะครับก็ลองดูก่อนถ้าเกิดสียังไม่ได้ค่อยเพิ่มนะครับ โอเคเดี๋ยวขอตั้งไว้ที่10นาทีก่อนนะครับเดี๋ยวครบเวลาแล้วเรามาดูกัน ก็ตอนนี้นะครับขนมปังหมูหยองผมนะครับก็ครบเวลานะครับใช้เวลาอบไป12นาทีนะครับก็สีสันประมาณนี้นะครับหน้าตาประมาณนี้ เขาจะยุบตัวลงอีกนิดนึงนะครับก็ทิ้งให้เขาเย็นก่อน พอเขาเย็นนะครับเราจะมาทำตัวที่เอามาทาหน้าแล้วก็โรยหมูหยองปิดฝา นะครับแล้วก็สิ่งสำคัญนะครับชิม <laughs> โอเคครับเดี๋ยวให้เขาเย็นก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตอนนี้นะครับตัวขนมปังหมูหยองผมก็นะครับ เตรียมตัวขนมปังเสร็จแล้วเราจะมาทำนะครับส่วนที่ทาหน้านะครับก็จะมีเนยนะครับเนยสดนะเนยจืด แล้วก็น้ำตาลไอซิ่งครับขอร่อนนิดนึงนะครับ เดี๋ยวสัดส่วนนะครับผมเขียนให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคครับเดี๋ยวผมจะผสมตัว เนยกับน้ำตาลไอซิ่งให้เข้ากันก่อน เนยนิ่มนะครับเพราะว่าผมตั้งทิ้งไว้สักพักแล้ว โอเคเนี่ยเข้ากันประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นจะใส่น้ำมันลงไปนะครับ แล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากัน ก็จะได้ครีมนะครับเหลวประมาณนี้นะครับ ตีน้ำมันให้เข้ากันนะครับก็ทีนี้ครับลองชิมรสชาติดูก่อนนะครับว่าถูกใจไหมนะครับถ้าไม่ถูกใจก็ค่อยเพิ่มหวาน เดี๋ยวผมจะเทใส่ถุงบีบเนาะแล้วก็จะบีบข้างหน้าแล้วก็ทีนี้ค่อยเอาแปรงมาทาเขาอีกทีนึงหรือว่าแค่นี้เลยก็ได้ นะครับ โอเคครับ ก็ได้ส่วนผสมนะครับประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่า มองว่ามันเหลวไปก็สามารถนำไปแช่ตู้เย็นให้เขาเซตตัวนิดนึงก็ได้นะครับ โอเคทีนี้นะครับผมก็จะตัดปลายเขา โอเค แล้วก็ทีนี้ก็จะบีบนะครับ บีบให้ทั่วไปเลย โอเคครับ ก็จะประมาณนี้นะครับหลังจากนั้นนะครับก็จะใช้แปรงเนาะทาเขานิดนึง ครับ เพราะว่าเดี๋ยวเวลาที่เราใส่หมูหยองลงไปนะครับก็จะ ได้ติดกันทั่วๆดี โอเค ได้ประมาณนี้นะครับทีนี้สุดท้ายนะครับก็คือพระเอกของเรา ขนมปังหมูหยองขาดไม่ได้ก็คือหมูหยองนั่นเองนะครับผมก็จะโรยหมูหยองลงไปเลยนะครับ โรยลงไปให้ทั่วเลยนะครับ โอเค ก็ตกแต่งนะครับให้ดูว่า หมูหยองมันกระจายตัวทั่วดี โอเคนะครับตอนนี้ผมแต่งหน้าเสร็จแล้วนะครับไม่ใช่แต่งหน้าผมสิตอนนี้ตัวขนมปังของเราก็แต่งหน้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวถึงขั้นตอนสำคัญนะครับก็คือการชิมรสชาตินั่นเอง นะครับโอเคเดี๋ยวผมขอเคลียร์โต๊ะแป๊บหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เป็นส่วนผสมของตัวขนมปังหมูหยองของผมนะครับที่ทำให้เพื่อนๆดู โอเคนะครับตอนนี้ตัวขนมปังหมูหยองนะครับแต่งหน้าเสร็จแล้วนะครับเรามาชิมกันดีกว่าครับ เลือกไม่ถูกเลยทีเดียวขอเลือกถาดนี้แล้วกันนะครับ โอเค กลิ่นหอมครับกลิ่นหมูหยองหอมมาก โอเคขอชิมเลยนะครับ โอเคครับ จากที่ชิมนะครับก็ตัว ขนมปังของเราเนี่ยที่ผมทาเนยไว้ ตอนที่ม้วนเนี่ยกลิ่นเนยหอมนะครับแต่ว่าถ้าเพื่อนๆเอาไปทำนะครับก็ ปั้นเป็นก้อนกลมก็ได้ครับ ก้อนหนึ่งสัก30กรัมหรือว่า25กรัมก็ได้ครับ ก็เวลาขึ้นมาเขาก็จะพอดี เนาะ แต่เนี้ยตอนที่ผมทาเนยไปใช่ไหมครับพอเนยละลายเนี่ยตัวเขาค่อนข้างป่องก็จะดูแบบกลวงๆแต่เวลากินไปก็โอเคนะครับหอม เนื้อไม่ได้นุ่มมากนะครับ พอกินกับตัวหมูหยองเนี่ยเคี้ยวกำลังดีเลยครับ ตัวน้ำที่ราดนะครับจะมีรสชาติ หวาน หน่อยๆนะครับแล้วก็มันๆเนาะกินกับหมูหยองแบบเข้ากัน ถ้าใครชอบก็ราดน้ำเยอะๆก็ได้ครับเขาก็จะดูฉ่ำๆนิดนึง นะครับ เดี๋ยวนะครับลองดูเนาะ นี่นะครับ เนื้อ นะครับก็ยืดหยุ่นโอเคอยู่ ตัวขนมปังโอเครสชาตินะครับโดยรวมผมชอบนะครับ กำลังคิดอยู่ใช่ไหมครับว่ามีอะไรที่ไม่ชอบบ้าง โอเคนะครับก็สูตรนี้นะครับลองเอาไปทำดูนะครับทำไม่ยากนะครับ ถ้าเราทำคนเดียวเนี่ย อะไรที่ประหยัดเวลาได้เช่นอบในถาดเนี่ยมันประหยัดเวลามากนะครับก็ลองดู นะครับ ก็คลิปหน้าผมจะทำอะไรก็ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับก็ขอตัว ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ